รอแป๊บนึงนะครับเป็นไกด์ไลน์ก่อนนะครับ ก็มีออโต้บูมเด็กซีครับเจอกับปูลงเด็กอำนาจ แล้วก็เป็นมวยหญิงนะครับน้องมนบางแสนไฟคลับครับเจอกับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
เติมว่า ต่อด้วยสุพยัคฆ์
สวัสดีครับผม
กับกับบ้านทองสถานปีกไม้ และคู่เอกของรายการครับกังโลว่าบางแสนไฟคลับเจอกับยอดโอทีสอบุญมีฤทธิ์
สวัสดีทุกคนครับ
ห้ายกยกละสามนาทีครับตามกติกาเอายกเว้นมวยหญิงครับมวยหญิงก็ชกห้ายกแต่ว่ายกละสองนาทีนะครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยครับ
โดยเฉพาะมวยหญิงเนี่ยโอ้ย
วันนี้มาแป๊บหนึ่งนะครับ
น้องเตยน้องเตยต่อยกันนะครับไม่ใช่ตบกัน น้องเตยน้องเตยทีมงานบางแสนไฟคลับนะครับ ตบเอาไว้ข้างนอกเวทีที่บ้าน วันนี้ทีมงานบางแสนไฟคลับก็มากันเยอะนะครับอบอุ่นเลยนะครับ
ว่าง
เสร็จแล้วก็ให้
นั่งไลฟ์ TikTok
สวัสดี พี่แฟนเราเอง
วันนี้มามาเที่ยวมาเที่ยวกับแฟนครับ
อืม
พี่วินบอกว่านวดเสร็จแล้วก็ให้มันกิน
ทำงานที่ไหน วันนี้อยู่นครปฐมครับ รุ่นน้องมาชกมวย
ไฟหนึ่งก่อนขึ้นสักตัวหนึ่ง คู่ที่แปดค่อยคู่แปดขึ้นค่อยเอาคู่ที่
ไฟ
เออใช่
ขอพรองค์หลวงพ่อ
ไอ้สัตว์รถแบ็คแมน
สวัสดีครับทุกคน
เปิดเป็นไฟหรี่เอาไว้นี่ใช่ปะ
ไฟมันขึ้นเลยก็ก็
เป็นสองตัว
ไม่ได้ว่ารถแบ็คแมน
ว่าไงครับ ตัวเธอ
อยู่กับแฟนครับนี่
ต่อต่อบุญต่อโชคต่อลาภต่อวาสนาโชคชะตาให้สูงส่งดีเด่น ก็ขอเรียนเชิญ
วีซ่าไม่มาด้วยกันวีซ่าเขาก็ไปกับแฟนเขาครับ
วีซ่าคือใครอ่ะ
นางเอกที่เล่นคู่ผม
อ๋อ
ซึ่งเขาซึ่งเขาเป็นแฟนกับพี่บิว บิวณัฐพล
อ๋อ
ใช่
คนละคนปะ
ไม่ใช่ณัฐพล
อ๋อเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน ร้อนอยู่นะนะ
ร้อนดิรออะไรเรา
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าเขตวัดนะครับผมปลอดบุหรี่ปลอดเหล้านะครับ
อันนี้ชาไทย
อะ อะไรอ่ะ
นี่ชาเขียว
เคโออิชิ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
ไอ้ดูก็รู้ไปดู
พี่แทนขาน้องไม้สวัสดีครับ เอฟ ซี เขาเยอะอยู่นะ
มาดูมวยแล้วก็มี เอฟ ซี ของนักมวยมาเยอะมากๆเลย เอฟ ซี พี่แทนอยู่ไหนเอ่ย
ไม่มีครับ ก็คือตอนนี้นักแสดง
ตอนนี้ก็คือ
อยู่สองคน
มีอยู่ห้าคน แล้วพระเอกช่องสิบสอง
ใช่ เมื่อวานไป เอส โอ มาครับ
เรื่องมันเศร้าเรา
สวัสดีทุกคน
แบงค์ไทยร้อย
ขอบคุณใจส้มครับผม
นะครับเรียนเชิญเลยการขึ้นผ้าป่า ต่อแบงค์ต่อบุญต่อโชคต่อลาภต่อโชคชะตาให้สูงส่งและดีเด่นด้วยการ ต่อผ้าป่าลอยฟ้าครับ
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับเข้ามาแล้วฝากขอจอขอใจให้ด้วยนะครับ โอเครถก่อน
แต่ว่าน่าจะเอามันแทง
ไหนคนนั้นอยู่ไหน
ขอ อนุญาต
นู่นเหรอ
อ๋อคนนู้นคนนู้นน่ะเหรอ
หมายเลขทะเบียน
โอ้ยตัวเล็กกว่าบ๊อบเยอะ
ห้าสี่หกแปดกรุงเทพมหานคร
โอ้โหแล้วมาวัด เวทมันกับผม เวทเวทมันไม่ต่างกัน
อยู่ที่ ซอย หอระฆัง
เวทเนี่ยแต่ว่า
มันไม่ได้หนักครับ
แล้วก็
มันหนักคอนี่
ก หกสามสี่สามกาญจนบุรีนะครับ
คอมัน
อยู่ซอย
ไม่แต่วุ้นแต่วุ้นมันได้ยาว
หอระฆังเช่นกันนะครับ
ถ้าจะเข่า
รถออกไม่ได้ อีกครั้งนะ ขอไข่มอม้าสองสองเก้าแปด นครราชสีมาวิบาก เป็นรถนักมวยที่ไม่อย่างนั้นนะครับ อีกครั้งนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สองขอไข่ จอจานหกศูนย์หกสาม
สวัสดีคุณเพียวเลิฟครับผม
กรุงเทพมหานครนะครับ
มีแต่เด็ก
หลายท่านด้วยกันขอความกรุณาช่วยขยับรถด้วยถ้าเป็นรถนักมวย
สวัสดีครับ
อ้าวเกี่ยว
แล้ว
ทุกคนครับผม
ถือว่าถ้าไม่ใช่รถมวยแน่นอนนะนะครับเป็นรถนัก
ขอบคุณนะครับขอบคุณใจส้มครับ
แล้วยังไงอะครับสวัสดี
มวย
แฟนเราแฟนเรา
ครับ
ไม่ได้เพราะต้องอยู่ตรงนี้
แฟนเราเอง หยอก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 
ไอ้สัส โอ้
ความลับปกปิดมาห้าปี
เดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแล้วล่ะ
เออเรื่องเป็นราว
เที่ยวไหนแทนมา
มีคนแคปไปลงละ
ใช่ มา
กำลังจ่ายแล้วนะฮะ
มาดูรุ่นน้องชกมวยที่นครปฐมครับ
นะครับ
สวัสดีครับทุกคน
คิดว่า จะเป็นรถที่มากับ
นี่ครับผมให้ดูทุกคน
แกก็ขอ อนุญาต ท่านผู้เป็นเจ้าของรถด้วยนะครับ อยู่ซอยหน้ากุฏินะฮะซอยหน้ากุฏิข้างๆ วิหารหลวงพ่อเทพนะครับ
มาคนเดียวเหรอ
อยู่หน้าหอระ
มาคนเดียวครับ
หน้าหอระฆังเพราะว่า
มาคนเดียวมาคนเดียว
รถที่ออก
ไกลไหมขับรถมาไกล
สี่สิบนาทีครับ
โอ้พวกพี่ชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงเข้าป่าไง
มันห่าง มันห่างจากที่ผมถ่ายละครเมื่อก่อนประมาณสิบกว่านาทีเอง
พวกพี่เข้าป่า
หลง
ไม่มัน จี พี เอส พาไปเข้าป่า
อีกสามนาทีนะครับ
กูไม่เป็นน้ำมันจะหมดมันเตือนประมาณสามสิบสามสิบนาทีแล้ว
นาที เข้ามาประจำที่นะครับ
อย่าไปเชื่อมันเยอะจี
สามสิบกิโล
พี เอส
เตือนแล้ว
โต้กับปูนตอนนี้พร้อมแล้ว
ได้ไปเติม อยู่บ่อยถึงอ่ะ
เตรียม แล้วรอเลยนะลูก
แทนไปกับใครครับมากับ มากับพี่สุดหล่อครับผม
ในระหว่างที่
โอ้โหแล้วฟิลเตอร์
น่ารักว่ะฟิลเตอร์หวาน
เกินไป
มากับพี่วินครับนักแสดงช่องเจ็ด หัวหน้าค่าย
เป็นมือเป็นฝัก
อดีตอดีต
โอ้ยเอาถือเสร็จเนาะ เอาบูชาทูปเทียนทองกันก่อน
แก
ทำบุญสร้างกุศลกันก่อน นะครับ
ได้เดี๋ยวหาให้พี่บีพี่บีพี่บีเข้ามา
มาทำบุญกัน
สวัสดีครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับอ่าตอนนี้เป็นเด็กหน้าใหม่
มาทำบุญ
พอจะเป็น
พอ
เสริม
พระเอกช่องเจ็ดได้ไหมครับ
พอ
ก่อบุญ
พอจะพอจะไปเป็นนักแสดงช่องได้ไหมครับ
ขึ้นไป เพราะว่าในภพภูมิหน้า เราก็อาศัยบุญกุศลของเรา
สวัสดีทุกคนนะครับ
โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งใครเขานะครับ
อากาศมันร้อนมากเลยอะ
ใช่ มันร้อนแบบสเวตอะ
รอบหน้าเราดำเนินเหมือนเดิมนะ
ไม่เอาแล้ว ไม่มาแล้วสัญจร
ไม่ได้ว่าอาทิตย์หน้าเขาจะไปจะนะเนี่ย
ไม่ไป
สัญจร ไม่ไป
ไปทำไม ไปถึงที่อยู่กับพี่บ๊อบเนาะ ใช่ปะเครื่องหนึ่ง
โอ้ยเครื่องกระตุกมากเลย
อยู่โลปะวะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต่อ เอาพี่ใหญ่ไปไหนเอ่ย ต่อแบงค์ต่อบุญต่อโชคต่อลาภ ต่อวาสนาโชคชะตาให้ดีเด่น
สวัสดีครับทุกคน โอ้ยเครื่องร้อนมาก เครื่องร้อนมาก ผมว่าผมต้องไปแล้วแหละ
กูหล่อจังวะ
ฮะ
กูหล่อ
แบงค์ใหญ่
ใช่
กูหล่อจังวะ
เป็นแบงค์ย่อย
แน่นอน
เปลี่ยนแบงค์ร้อยให้เป็นแบงค์ยี่สิบ
รอสุด
เนี่ยเดี๋ยว
ลดน้ำหนักอีกนิดนึงโอเคเลย
อะไรวะนั่นอ่ะ มองไม่เห็น ขอบคุณใจส้มครับ
เออ
แข็งแรง
เดี๋ยว
แล้วหน้าตานี่คือคนละโยกกับคนทำมวยเลย <laughs> หน้าตาแบบอยู่ผิดที่อ่ะ
ไปก่อนนะครับทุกคนไม่ไหวแล้วเครื่องร้อนมาก เดี๋ยวมันระเบิดใส่หน้าผมบ๊ายบาย
อยู่ผิดที่อ่ะ
ไปก่อนนะครับทุกคนไม่ไหวแล้วเครื่องร้อนมาก เดี๋ยวมันระเบิดใส่หน้าผมบ๊ายบาย
อยู่ผิดที่อ่ะ
บ๊ายบาย